สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ค่ะพาเพื่อนๆมาดูต้นโกงกางกันชัดๆค่ะ เป็นไม้ที่มีเสน่ห์มากเลย สาเหตุที่มันได้ชื่อว่าโกงกางน่าจะมาจากรากของมันที่แบบว่าย้อยแบบละเกะละกะเก้งก้างโกงกางอะไรเทือกนั้นนะ ซึ่งอ้อเดาเอา ซึ่งไม้โกงกางมันจะชอบขึ้นอยู่ตามเขตน้ำกร่อยชายทะเล ดงที่อ้อยืนอยู่นี้เป็นป่าโกงกางทั้งหมดเลยนะคะเพื่อน นู่นน่ะสุดลูกหูลูกตาเป็นป่าโกงกางทั้งหมดเลย ดูใบของโกงกางชัดๆนี่ นี่ใบของไม้โกงกาง ใช่เลยใบของไม้โกงกาง ไม่มั่นใจว่ามันมีเมล็ดไหม ก็ใบใหญ่นั้นเพื่อน โกงกางใบใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ไม่มั่นใจว่ามันจะมีเมล็ดไหม ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจอยากจะได้เมล็ดพันธุ์โกงกาง สั่งได้นะ เผื่ออ้อจะจัดเก็บนะคะ นี่ ไม้โกงกาง ที่ 087 ค่ะ 6069955 ID Line aungsara09 อังสรา 09 ต้นนี้ไม่ใช่ต้นโกงกางค่ะเพื่อน ต้นนี้เป็นต้นเสม็ด โทษที นี่ผลของเสม็ด โกงกางจะเป็นอีกต้นแม่งคล้ายกันว่ะ นั่นน่ะโกงกางที่เป็นโกงโกงกลางๆ คล้ายๆกัน โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ